สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาววิรัญญาสวนเกิดเอกประชาสัมพันธ์ค่ะ
กนกวรรณจริยากุลเอกประชาสัมพันธ์ค่ะ
วรัญญาฉิมพิทักษ์เอกวารสารค่ะ
วนัสนันท์ ชื่นสมบูรณ์ เอกวารสารค่ะ
ค่ะเกมของเรานะคะจะเป็นชื่อเกมว่า Salem Bully ค่ะ ซึ่งเกมนี้จะคล้ายๆกับเกมซาเลมหรือเกมแม่มดหรือเกม werewolf นั่นเองค่ะ จะมี อันนี้จะจำลองเป็นในโรงเรียน ซึ่ง werewolf จะจำลองเป็นหมู่บ้าน ส่วนการ์ดนะคะก็จะมีเป็น การ์ดตัวละครจะมีเป็นการ์ดนักเรียน การ์ดครู แล้วก็การ์ดความลับค่ะ แล้วก็จะมีเป็นการ์ดตัวการ ส่วนนี้จะเป็น การ์ด คะแนนนะคะ จะมีเป็นการ์ดสืบค้น ตั้งแต่1คะแนนก็จะเป็น คน Facebook ถามคนรอบข้างมี2คะแนน สะกดรอยตาม3คะแนน ส่วนอันนี้จะอยู่ในกองของการ์ดสืบค้นค่ะ จะมีเป็นหาพวกกับการ์ดปิดเทอม แล้ว2การ์ดนี้จะเป็นการ์ดที่ไว้ใช้ในการปกป้อง แล้วก็เปิดโปงความลับ อันนี้จะสำหรับตัวการค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของเกมเราคือจะทำให้น้องๆเนี่ยทราบว่าถ้าเกิดว่าเราโดนใส่ร้ายโดนบูลลี่ จะทำให้เรารู้สึกยังไง ทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นคนทำค่ะ จำนวนผู้เล่นก็จะมีตั้งแต่5คนถึง7คนขึ้นไปค่ะ ค่ะก็วิธีการเล่นก็จะเล่นทั้งหมด5คน แล้วก็จะให้ทั้ง5คนเนี่ยเลือกการ์ดตัวละครมาคนละ1ใบค่ะ
เอาเลย
แล้วก็จะทำการแจกการ์ด นักเรียนคนละ3ใบ แล้วก็จะให้วางเรียงการ์ดนักเรียนเรียงการ์ดไว้ตรงนี้ตรงหน้าตัวเอง
ถูกการ์ดเลย
ทุกการ์ดใช่
ไอ้แปลงอะไรมีสาม
ทุกการ์ดทุกการ์ด
ไม่รู้
แล้วก็จะแจกการ์ดสืบค้นคนละ2ใบเป็นการเริ่มต้น แล้วเราก็จะทำการสอดการ์ดหาพวกไว้ตรงกลาง แล้วก็การ์ดปิดเทอมเนี่ยไว้ข้างล่าง วิธีการเล่นจะเล่น มีวิธีการเล่น2อย่างคือ เลือกเล่นการ์ดหรือเลือกจั่วการ์ด ถ้าเลือกเล่นการ์ดคือใช้การ์ดสืบค้นไปที่ใส่ใครก็ได้ แต่ถ้าจั่วการ์ดต้องจั่วการ์ดมา2ใบแล้วเปลี่ยนคนเล่น เริ่มจากซ้ายมือวนเป็นเข็มนาฬิกาเริ่มจากไอค่ะ ตาดี
ตาดีแบบ
พอถึงการ์ดหาพวกก็จะเป็นการหยิบการ์ดของเพื่อนทางซ้ายมือ มาหนึ่งใบแล้วก็เอามาสับรวมกันค่ะ แล้วก็จะสับแล้วก็แจก คืนให้ทุกคนแต่ ทุกคนจะไม่ได้การ์ดใบเดิม แล้วก็เล่นเหมือนเดิมต่อไปก็จะเป็นตาอายเพราะเมื่อกี้นี้หยีจั่ว อันนี้ครบ 5 คะแนนก็จะได้เปิดการ์ด1ใบ
เปิด
โดยคนที่ลง5คะแนนเนี่ยสามารถเลือกการ์ดได้ว่าจะเปิดการ์ดใบไหน
เอาไปไหน ไอ้หยี
ถ้าเกิดว่าคนนักเรียนหรือครูเปิดการ์ดเจอการ์ดตัวนี้ ก็ถือว่าจบเกมเพราะว่าหาตัวการเจอค่ะ